สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
สวัสดีครับ องค์เทพเสริมดวง
องค์เทพเสริมดวง
รายการของเราในรอบนี้ ก็จะมาเล่าถึงประสบการณ์แห่งอาจารย์โอ คือประสบการณ์หลายๆคนเนี่ยที่เล่าให้ฟังว่าถึงคนที่มาเป็นร่างทรงหรือเป็นคนที่มีองค์หรือมีอะไรก็ตามเนี่ย ถ้า คือมีเทพอะนะ ถ้าทำไม่ดีนะใช่ว่าท่านไม่รู้นะท่านรู้ถามว่าทำไมท่านรู้ เพราะท่านมีบัญชีหนังหมา นะบัญชีหนังหมาเนี่ย ทำไม่ดีกี่ครั้งทำดีกี่ครั้งมีหมดถามว่ามีหมดเพราะอะไรเพราะว่าท่านจดบันทึกทุกอย่างไว้หมด เวลาเราจะตายเนี่ยท่านจะรู้เลยว่าเราจะไปที่ไหนไปยังไงไปแบบไหน เอาละ เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมสักกะเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภ เตติยัมปินะโมสักกะทาเทวะวันทานังสุขิตามหาราโภตติยัมปินะโมสักกะเทวะวันทานัง สุขิตามหาราโภ โอมปโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตาเมตานิพพานังสุขโตจุติปโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตาเมตานิพพานังสุขโตจุติปโตเมตังปราชีวินังสุขโตจุติจิตตาเมตานิพพานังสุขโตจุติ เราก็มาคุยกันถึงว่า ทำไมรู้ได้ยังไงนะท่านพญายมราชท่านพระอินทร์รู้ได้ยังไงว่า เราเนี่ย นะ เราเนี่ยทำดีหรือไม่ดีนะทำไม่ดียังไงทำแบบไหนผมบอกเลยท่านรู้ตลอดถามว่าทำไมถึงรู้ เพราะเทวดาเหล่านี้มีบัญชีอย่างอย่างองค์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 พญายมราชอย่างเงี้ย มีอะไรรู้ไหม มีบัญชีหนังหมา
อย่าพูดถึงแต่คนมีองค์เลย ทุกคนนั่นแหละค่ะ
อืม อืม
ทุกคนนั่นแหละ
นะ
ใครทำอะไรอ่ะ เทพรู้หมดนะคะ
อืม
เจ้าหน้าที่ในนรกก็รู้หมดนะคะ
เพราะท่านมี
จดเอาไว้
ไม่ใช่มีแค่จดนะมีเป็นภาพให้ดูด้วย
อืม มีเสียงด้วยเวลาเราสวดมนต์ใช่ไหม
อืม ใช่มี surround ด้วย ใช่ถ้าเวลาถ้าเวลาเราสวดมนต์ท่านจะบันทึกเอาไว้อันนี้พูดตามหลักความจริงเลยนะ อืม เมื่อก่อนเนี้ยเคยมีคนถามผมว่านรกเขาจะรู้ได้ยังไงว่าเราเนี่ยดีหรือชั่วดียังไงหรือชั่วยังไงนรกเขาจะมีเป็นบัญชีเก็บไว้ บัญชีเนี่ยเปิดออกมานะ
อืม
เมื่อเปิดออกมาเสร็จแล้วจะเห็นถามว่าเห็นเป็นยังไงเห็นเป็นภาพเลยนะเป็นภาพเลยเขามีเป็นแบบคล้ายๆจอโปรเจคเตอร์ให้เห็นเลยว่าเราด่าคนหรือด่าหรือไม่ด่าถ้าคนด่าพระอริยเจ้าเนี่ยจะโดนอะไรลงนรกแน่นอนครับถ้าคนด่าพระอริยเจ้า อันนี้ผมเจอผมผมเจอบ่อยตอนหลังๆมามีเริ่มมีคนปรามาสพระเยอะ และปรามาสสิ่งที่มีบารมีมากเยอะ ถามว่าเพราะอะไรด้วยความไม่รู้บางคนด่าว่าอะไรให้ไปไหว้หมาดีกว่าไหว้เทพ ผมบอกเลยนะเทพ
ใครบอก
ฮะ
ใครบอก
เออเจอบ่อยมีมีเยอะนะเจอบ่อย ผมบอกเลยนะไหว้เทพอ่ะมันเป็นเรื่องความชอบส่วนตัว นะ อืม แล้วคน
องค์องค์เทพคือเราเราเป็นก็เหมือนเหมือนเราอะจะนับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่เรามันเรื่องของเรา
อืม
ความเชื่อของเราตัวเรานะคะ
อืม อืม อืม
อันนี้มันหงายเกินไปป่ะคะ
ถ้าไม่หงายเกินไปก็ยกป้ายไม่ได้
อ๋อเหรออ๋อเออ
อืม จานโอมองจากในกล้องเนี่ย อืมนะคือในที่เนี้ยผมเล่าให้ฟังให้ทุกคนฟังว่า บางคนน่ะชอบปรามาสพระปรามาสพระที่แบบว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างครูบาเจ้าบุญชุ่มหรืออะไรเงี้ยซึ่งเราไม่รู้นะบางคนเนี่ยเขาด่าให้ผมฟังผมก็เฉยๆ ผมก็คิดในใจว่าสมาบัติหรือญาณเนี่ยถ้าคนที่ไม่รู้หรือเป็นสัตว์โลกอ่ะที่เพิ่งขึ้นมาแล้วไม่ไม่ปฏิบัติธรรมก็คงไม่เข้าใจหรอกว่าการบำเพ็ญแบบโพธิญาณหรือการบำเพ็ญแบบใดๆก็ตามอะนะผมได้ยินคนอ่ะด่าครูบาเจ้าบุญชุ่มให้ผมฟังผมก็เฉยๆผมก็บอกผมก็ไม่อยากบอกเขานะว่าจริงๆอ่ะคุณอ่ะเตรียมตัวลงนรกได้เลยผมก็ไม่รู้จะพูดทำไมนะผมก็เลยต้องเฉยถามว่าเพราะอะไร หลายครั้งหลายหนเนี่ยผมสังเกตดูนะ คนที่จะไปนรกอ่ะคนที่มีกรรมอ่ะ ไม่ไม่ว่าจะเป็นกรรมจากวาจาหรือกรรมจากอะไรก็ตามอ่ะถ้าถ้ามันจะมีกรรมนะ ห้ามไม่เคยได้สักทีเพราะว่า กรรมมันทำงานเหมือนเพื่อนผมอ่ะ
แล้วแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ ไม่ต้องตกนรกไม่ต้องรับกรรมนี่ทำได้ไหม
ต้องขอขมากรรมกับพระพุทธเจ้า
อ๋อ
คือถ้าถ้าถ้าเหมือนเราปรามาสพระรัตนตรัยไปแล้วอ่ะ
เอาแล้ว เอาแล้วเราเราไม่ได้ ปรามาสพระพุทธเจ้าสมมติเราด่าคนน่ะแบบนินทาลับหลังอะไรอย่างเงี้ย
ฟังฟังก่อน
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ฟังก่อนการนินทาลับหลังเนี่ยก็คือมุสาวาทาเลยมันอยู่ในข้อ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 ที่มุสาวาทาแต่ถ้าพูดจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราอ่ะไปปรามาสพระหรืออะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่รู้ว่าจะไปขอขมาอะไรก็ขอขมาต่อหน้าพุทธรูปเนี่ยแหละ
อืม อืม
ถ้าเราขอขมาต่อหน้าพุทธรูปเนี่ยเราก็จะพ้นโทษ พ้นโทษตรงนั้นเพราะเราเขาขอขมาพระรัตนตรัยได้แก่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพระอริยสงฆ์อย่างเงี้ยนะอีกทั้งเทพพรหมเทวดานะบรมครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายเพราะว่าการที่เราขอขมาต่อหน้าพระเนี่ยเหมือนพระเป็นประธานในการที่เราขอขมาเวลาเราเราเราขอขมาพระเนี่ยผมบอกเลยนะบางคนเนี่ยปากเนี่ยร้ายชอบด่าด่าใครรู้ไหมด่าพระด่าเจ้าด่าแบบทั้งที่ว่าท่านท่านไม่เคยไปทำอะไรให้แต่ก็ไปด่าด่าเพราะอะไรรู้ไหม เห็นเขามีฤทธิ์มีเดชเห็นเขาเหมือนกับว่าอวดอุตริมนุสธรรมมนุษย์คิดแค่นี้นะคิดแค่เรื่องฤทธิ์เรื่องเดชบางคนคิดแค่ว่าอุ้ยเหาะได้เหินได้จริงไม่ใช่พระเนี่ยเขาจะเขาจะสร้างฤทธิ์มาได้นะแบบว่ายิงฟันแทงไม่เข้าเนี่ยพอจะศึกษาเรื่องยันเกาะเพชรหรืออะไรก็ตามขึ้นมาหรือมียันเฉพาะตัวของเขาเนี่ย พระอรหันต์แต่ละองค์เนี่ยบางองค์อ่ะข้าวก้นบาทอ่ะเป็นพระธาตุตอนหลังก็มีเยอะไปนะแต่คนไม่รู้ว่าชอบไปด่าไปด่าไปพูดผมเจอเยอะพวกเนี้ยเจอเสร็จแล้วไปด่าแกพอด่าแกเสร็จผมก็ต้องเฉยๆทำไมเพราะอะไรรู้ไหม คนพวกเนี้ย ถึงเราพูดอะเขาก็เหมือนกับไปขัดคอเขาอะผมก็เลยเฉยๆแต่ผมฟังฟังแล้วผมไม่อยากให้ลงนรกถ้าไม่ไม่ให้ลงนรกทำไงถ้าเกิดเรา
อาจารย์ท็อปอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ถ้าเจอใครที่อย่างเงี้ยท็อปจะเฉยๆท็อปจะไม่แบบไปเตือนเขาไปบอกเขา
ไม่พูด
เพราะว่า
พวกนี้เขาไม่ฟังอยู่แล้วเขามีทิฏฐิมานะหนึ่งหนึ่งเขาสร้างบุญมายังไม่ถึงจุดที่เรียกว่า ยังไม่ถึงจุดที่เรียกว่ารู้ผิดชอบชั่วดีสอง บางทีเนี่ยถึงเรารู้อ่ะ
บางทีเขากำลังด่าอยู่ไงถ้าเกิดเราไปพูดว่าเอ้ยพี่ไม่ดีนะบาปนะ เขาก็จะมาด่าเราใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่หรอกเขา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 ไม่เข้าใจเราเขาไม่เข้าใจเราเขาคิดว่าเราเป็นพวกงู้นอย่างนี้แต่จริงๆมันไม่ใช่จริงๆอะผมอยากจะบอกอย่างหนึ่ง
เขาจะมาด่าเราแทน เขา เออ อืม
มีบางมีเมื่อก่อนเนี่ยผมบอกกับเพื่อนว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ย เหรียญทำน้ำมนต์น่ะ ต่อไปมันจะมีโรคระบาดนะเดี๋ยวเหรียญทำน้ำมนต์จะหมดวัดมันก็พูดกับผมว่าอะไรมาหัวเราะบอกว่าเฮ้ยเป็นไปไม่ได้หรอก ผมก็บอกว่า เองแน่ใจนะว่าทุกสิ่งที่ข้าพูดอะเป็นไปไม่ได้บอกงี้บอกว่าแล้วเองรู้ไหมว่าข้าเอาอะไรมาพูด ผมพูดได้เลย ว่า ผมผมเอาจากประสบการณ์มาพูดเพราะเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อสิงห์ดำปีสามสองอะ
พูดว่า
หมดจากวัดไปในวันแรกวันเดียวนะแล้วสร้างสามหมื่นเหรียญ แต่รุ่นสองอะ สร้างเยอะจริงแต่ผมบอกเพื่อนผมเสร็จแล้วเพื่อนผม บอกว่าเอาอะไรมาพูด ผม
เออเราเราทำไม่บอกไปเลยอะเอาอะไรมาพูด
ผมผมไม่พูดอะไรมากเพราะผมบอกว่าเก็บเก็บแล้วกันไม่ไม่เก็บก็ไม่ว่ากันนะเพราะว่าผมรู้ว่าว่าทำไมถึงถึงถึงจะหมดเพราะว่าของดีอ่ะ ที่มีชื่อมากๆอ่ะ
บอกไปเลย
มีจำนวนไม่ของดีมีน้อยก็คือว่าผมนอนฝันไป
นั่นแหละ
นอนฝันไปแล้วท่านก็มาบอกในฝันว่าต่อไปอ่ะเหรียญเนี่ย จะหมดนะ
จะหมดวัดนะ
เออจะหมดวัดแล้ว ท่านที่สร้างเหรียญน่ะท่านได้พูดกระซิบข้างหูลูกศิษย์ทุกคนบอกว่าเหรียญเนี่ยต่อไปจะแลกทองได้นะ ทองสิบบาทบอกงี้ท่านพูดอย่างเงี้ยแลกทองได้ ผมก็ยังนั่งคิดในใจเลยเออเหรียญแลกทองคิดในใจนะเออเฮ้ยเขากระซิบกันมีมีคนหนึ่งเขาเป็นนักเล่นพระเครื่องนะสายหลวงพ่อฤาษี เขามานั่งอยู่วันนั้นน่ะ ผมผมเห็นแกมานั่งนะแกพาลูกสาวมานั่งอยู่คนหนึ่ง ผมก็ถามว่าไอ้พี่แล้วเหรียญทำน้ำมนต์หลวงพ่อพูดว่าไงบอกว่าต่อไปจะแพงนะแพงจริงๆบอกงี้ ผมก็เลยเฉยๆถามว่าเพราะอะไรเพราะว่า คนน่ะไม่รู้เรื่องหรอก เมื่อเจ็ดหกเจ็ดปีก่อนนะผมบอกว่าจะมีโรคระบาดมาไม่มีใครฟังผมเพราะไม่มีใครฟังผมมาถึงตอนนี้เงียบกิ๊บนะ ยิ่งบางคนเนี่ยที่ชอบด่าผมบอกอะไรรู้ไหมกูเอาเงินไปซื้อพระเนี่ย อะไรนะกูเอายอมยอมเน่าตายในบ้านดีกว่าพอแต่พอพูดไปพูดมาบอกเฮ้ยเฮ้ยถ้ามันเกิดจริงอ่ะมาหามามามาซื้อมามาอยู่ใกล้ๆบ้านพี่ด้วยนะบอกงี้ก็บอกงี้ผมก็นั่งคิดในใจนะว่าเอ้ย
อะไรยังไงนะอาจารย์ท็อป
คือถ้ามันเกิดเรื่องขึ้นจริงอ่ะมาบอกพี่ด้วย มาบอกพี่ด้วยก็เรื่องเรื่องไอ้เนี่ยแหละสงครามอ่ะที่บอกอะสงครามใหญ่ที่จะมาข้างหน้าเนี่ย
อะไรอะ
คือสงครามใหญ่ที่จะมา
เขาพูดเขาพูดดีไหมครับว่าไงอาจารย์ท็อป
ก็หมายถึงว่าเขา
ถ้าถ้าเกิดว่าเกิดสงครามใหญ่ให้มาบอกพี่ด้วยนะ
เออให้มาบอกพี่ด้วย
มันมันหมายความว่าไง
ก็มันเกิดจริงๆแล้วไง
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันเขาเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ย
ไม่เชื่อตอนแรกไม่เชื่อเรื่องโรคระบาดเรื่องโรคระบาดที่จะมาก็บอกว่าสองมหาอำนาจจะทำสงครามกันแล้วจะมีโรคระบาดมาเขาไม่เชื่อ
อืม
พอไม่เชื่อผมเสร็จใช่ป่ะตอนหลังอ่ะเขาตอนหลังๆเขาแอบมากระซิบผมว่าอะไรรู้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเขาบอกว่าเขาบอกว่าต่างประเทศอะสองมหาอำนาจเนี่ยเขาเอาเชื้อใส่กันไม่ใช่เหรอบอกก็ใช่ไงพี่เห็นใช่ไหมล่ะเนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่ในช่วงโควิดอย่างเงี้ยก็แกก็รู้อะว่าว่าเกิดโควิดแต่แกไม่แกแกตอนแรกแกแกบอกว่ามันไม่มีจริง
อืม
เออไอไอไม่มีจริงอะผมผมก็ยอมรับได้ตรงไหนรู้ไหมเพราะมนุษย์ธรรมดามันไม่มีอนังคายานคือมันไม่มีจิตเดินหน้าไม่มีจิตเดินหลังคือไม่มีไม่มีวาระจิตที่จะไปนั่งสมาธิแล้วจะมองเห็นคือไม่รู้จักเรื่องพวกนี้อยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะฉะนั้นย่อมเป็นเหยื่อของของกฎแห่งธรรมชาติไปที่แกก็ปิดร้านไปประมาณเกือบ สามสี่ เดือนแล้วนะ ตั้งแต่ โควิดระบาดรอบเนี้ยรู้สึกว่าแกก็ปิดร้านไปประมาณสองเดือนกว่าแล้วสองเดือนกว่าแล้วนะ โอ้โหรายได้นี่เรียกว่าขาดทุนหายมหาศาลเลยแกไม่ยอมเปิดบ้านเลย <laughs> ผมผมก็นั่งคิดในใจนะ ยังไงรู้ไหม <coughs> คนเราเนี่ย ชีวิตมันมีขึ้นมีลงสิ่งที่เราคิดว่าเกิดขึ้นไม่ได้มันก็เกิดขึ้นได้ ถามว่าท่านพญายมราชเนี่ยท่านมีบัญชีไหมที่จะเก็บคนไหมมีบัญชีหนังหมาเก็บแต่ผู้ตัดสินเก็บจริงๆนั่นก็คือองค์ท้าวเวสสุวรรณและอีกองค์หนึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับบัญชีโรคระบาดรายชื่อผู้คนที่จะติดโรคระบาดคือท่านท้าวมหาพรหมชมพูท่านท้าวมหาพรหมชมพูเนี่ยพรหมพรหมชมพูเนี่ย ท่านเนี่ยเป็นท้าวเวสสุวรรณในอดีตแล้วท่านน่ะเลื่อนตำแหน่งจากท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาเป็นพรหมนะเพราะฉะนั้นน่ะ เรื่องราวต่างๆเนี่ยถ้าผมติดตามถ้าถ้าตอนเด็กผมไม่ไม่ปฏิบัติธรรมนะไม่ติดตามเรื่องนี้นะผมจะไม่รู้อะไรหลายๆอย่างแต่เพราะตอนเด็กๆมาเนี่ยผมปฏิบัติธรรมแล้วก็ติดตามเรื่องราวเหล่านี้มาตลอด จนมามาถึงวันนี้เรื่องราวก็เกิดขึ้นจริงอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้โรคโควิดมาแต่หลังจากโควิดอ่ะมันจะเป็นมหาสงครามใหญ่แต่คนก็ไม่ค่อยเชื่อผมเนาะ
แล้วโควิดจะหายไหม
มันซาไม่ดีซาซาแบบมันมันค่อยๆค่อยๆลดอิทธิพลลงเยอะเลยแล้ว ปรากฏยังไม่ยังไม่นิ่งไม่ไม่ไม่เงียบดี จริงๆอ่ะผมคุยกับพระอาจารย์องค์หนึ่งนะ
เออเออเออ
พระอาจารย์องค์หนึ่งท่านเป็นพระสายสายสายเนี่ยแหละสายสายหลวงพ่อเนี่ยแหละสายหลวงพ่อศรีเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นพระแบบอยู่ในสายจริงๆเขาบอกว่าสงครามมันต้องเกิดในปีนี้ตั้งแต่เดือนเมษาไปแล้วโดยจริงนะ
อืม อืม อืม
แต่เนี่ยเขาเรียกว่ามีเกจิมีคนที่มีทรงญาณนะปัจจุบันเนี่ยยังยังยั้งเอาไว้ให้ให้ ให้อย่างช้าสุดก็น่าจะปีหน้าเอาพูดตรงๆเลยนะทำไมยั้งยั้งไว้เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะให้ได้ตั้งตัวเพราะประเทศไทยเองก็ตอนนี้ก็ ทั้งทั้งโควิด นะทั้งโควิดทั้งปัญหาสารพัดเลยนะเพราะฉะนั้นน่ะ
อื ม
คนติดวันละสองหมื่นนะตายสองร้อยกว่าเนี่ยเนี่ยมันมันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว
แล้วแล้ว โควิดจะเป็นยังไงอะตอนตอนที่ว่าเป็น สงครามอะค่ะ
มันมันไม่ใช่โควิดอย่างเดียวมันจะเป็นเชื้ออย่างอื่นปนเข้าไปด้วยทั้งน้ำฟ้าอากาศแบบสกปรกสารพัดเลย
แสดงว่าอยู่ยากละ
อยู่ยากท่านท่านหลวงพ่อสิงห์ดำจึงออกออกแบบเหรียญเนี่ยเพื่อไว้ต้อนรับต้อนรับงานนั้นโดยตรง
อืม
อาจจะต้องซื้อแท้งน้ำเก็บไว้เองกันเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันท่านบอกว่าอาจต้องบางทีเนี่ย ต้องมีเหรียญใส่ก้นแท้งน้ำไว้ท่านบอกงี้นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเอาไว้แก้ทางเพราะว่าท่านบอกว่าสารพิษเคมีจะเข้าไปในแท้งน้ำไม่ได้เด็ดขาดนะถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไอ้นี่เกิดเกิดสารพิษเคมีขึ้นท่านบอกว่าต่อไปน้ำสะอาดจะหายากมาก
อืม
อนุญาตให้ต้มด้วยอะอนุญาตให้ต้มด้วย <laughs> ท่านอนุญาตให้ต้มแต่
เออควรต้มควรต้ม
ท่านท่านอนุญาตให้ต้มด้วยท่านบอกงี้นะแต่ว่าท่านบอกว่าจริงๆอ่ะถ้ามีเหรียญเหรียญทำน้ำมนต์นะ
อืม เพราะจริงๆแล้วนะตั้งแต่สมัยก่อนมาเลยนะนะก่อนจะมีเครื่องกรองน้ำอ่ะ แต่ละบ้านก็ต้มน้ำดื่มกันอยู่แล้ว นะ รุ่นรุ่นรุ่นที่เราเกิดรุ่นที่แบบก่อนหน้าเราเกิดอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นอ่ะ
รุ่นรุ่นยายผมอ่ะผมเห็นแกทำที่รองน้ำน้ำฝนเย็นมากสบายมาก
อืม
ไม่ไม่ไม่ต้มเลย
อ๋อก่อนหน้านู้นไปเยอะๆเลยเขาก็ลองน้ำฝนแล้วไว้ในโอ่งแล้วก็เอาตักดื่มได้เลย
ไม่ต้มเลย ใช่ตักดื่มได้เลยเมื่อก่อนนู้นเขาเขาเป็นอย่างนั้นกันแต่ต่อไปข้างหน้ามันจะมีสารพิษเยอะกว่านี้เอาละนะเราก็มาคุยกันแล้วว่า
อืม อื ม
เออ
ขนหัวลุกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นะเราก็มาคุยกันแล้วนะเอาละนะติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอ สิริ หนึ่งห้า นะติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ตามนี้
ค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบพระคุณมากค่ะ สนใจบูชาเครื่องรางของขลังเทวรูปเทพพรหมเทวดานะคะวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะติดต่อได้ใน
ตามนี้ครับนะ
ตามนี้ค่ะ
อืม
Facebook โอ้ สิริกร อภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าสองสอง หกสี่ห้า ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าสอง เก้าสองหกหนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้าค่ะ
ตามนี้ครับ และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท็อปณเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก เอาละนะ
ขออาจารย์ท็อปหนึ่งหกเนาะขออาจารย์โอหนึ่งห้านะคะ
ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับอืม
อ่ะ